กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักกันทุกคนกันด้วยครับผมทุกคนคือว่าวันนี้ฝนตกอีกแล้วครับผมทุกคน ช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากเลยครับผมทุกคน แล้วบางทีลมแรงด้วยนะทุกคนช่วงนี้ โอ้ทุกคนและบางทีฝนตกแล้วก็หนาวด้วยนะครับผมทุกคนยังไงตอนเช้าๆก็ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ตั้งใจทำงานกันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินดูบรรยากาศนิดนึงนะครับผมทุกคนบรรยากาศช่วงเช้าๆนะ ผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกมันออกไปไหนไม่ได้นะผมทุกคนเพราะว่า ถ้าเราไม่สบายขึ้นมาเดี๋ยวมันจะลำบากนะผมทุกคน ทุกคนดูบรรยากาศอีกแล้ว นี่นะครับผมทุกคนดูดิฝนตก ทุกคนคิดดูนะ ทั้งหนาวแล้วก็ฝนตกทุกคนคิดว่าไงอะผม ทุกคนคิดดูแล้วมันจะหนาวขนาดไหนอะ ดูผมใส่เสื้อกันหนาวมาดิเต็มชุดเต็มยศเลยทีเดียวครับผมทุกคน อ่าทุกคนดู เนี่ยข้างล่างเส้นตรงเนี่ยที่มันตรงไปนะผมทุกคนมันเป็นป่านะแล้วก็มันสามารถทะลุได้วันนั้นผมได้ทำการถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะผมถ่ายเก็บไว้แล้วแหละแต่ผมอ่ะเดินไปได้ครึ่งทางผมกลับมาคืน เพราะว่ามันลึกมากทุกคน ผมกลัวผมก็เลยไม่กล้าเดินเข้าไป <laughs> ผมเลยได้ทำการเดินกลับมาผมก็เลยไม่ได้ตัดให้ทุกคนได้เห็นกันนะผมเพราะว่ามันไม่เต็ม มันไม่เต็มคลิปอ่ะผมก็เลยไม่ได้ตัดให้ทุกคนดูนะ แต่ผมได้ทำการนั่งรถไปกับ พี่ๆที่ทำงานที่อยู่บริษัทข้างๆแล้วนะผมทุกคนแกได้ทำการผมพาไปดูแล้วนะ มัน มันจะมามันทะลุไปที่สะพานแดงที่ผมพาทุกคนไปดูอ่ะนั่นแหละเออมันจะทะลุไปทางนั้นนะผมทุกคน นี่อันนี้จะเป็นป้าข้างบ้านครับเขาได้ขับรถออกไป แล้วนะครับผมทุกคนตอนนี้เช้าแล้ว นี่ครับผมทุกคน ก็คือว่ามันทะลุไปเขื่อนนะผมทุกคนไปเขื่อนไปสะพานนี่แหละครับผมทุกคนเป็นทางเส้นเดียวกันเหมือนว่าเป็นทางลัดนะผมทุกคน แต่มันจะลึกอยู่นะกว่ามันจะไปโผล่เส้นทางใหญ่อ่ะโอ้โหทุกคนก็ลึกอยู่วันนั้นนะนั่งรถไป ซื้อของกันแล้วก็แวะไปทางที่ผมบอกเมื่อกี้ผมทุกคนก็ลึกนะ โหฝนตกครับผมทุกคนตอนเช้าเช้า โห โอ้โห หนาว เหนื่อยทุกคนดูน้ำนะครับ มันเคยมีน้ำท่วมนะผมทุกคนแต่เราอยู่บนเขาไงเราก็เลยไม่โดนแต่ข้างล่างที่เป็นพวกร้าน Family พวก อยู่ข้างล่างที่เราจะลงขับรถลงไปซื้อของนะผมทุกคน เขาบอกว่า รอบที่แล้วรอบไหนไม่รู้อะแบบว่าน้ำท่วม น้ำท่วมนะผมทุกคนท่วมเข้าพวก Family เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยด้านล่างอ่ะเต็มหมดเลยผมทุกคนทางที่จะขึ้นมาข้างบนนะ เพราะว่าผมอยู่บนเขานะ เวลาจะขึ้นมาก็ต้องขับรถ ขึ้นมาซิกแซกขึ้นมาบนเขาโค้งๆมาผมทุกคนขึ้นมาข้างบนเห็นปะ แบบว่าไฟดับอะไรเลยนะ คนที่นี่เขาบอกว่าไฟดับเลยนะทุกคนดับประมาณอาทิตย์หนึ่งนะเลยนะ โหทุกคนแล้วลำบากมากเลยนะ แล้วเพราะว่าญี่ปุ่นถ้าเราไม่มีเครื่องทำความร้อนอะหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นนะผมทุกคนจะ น้ำญี่ปุ่นมันจะเย็นมาก เขาบอกว่าอาบน้ำตอนนั้นเย็นมากนะผมทุกคนเพราะว่าน้ำญี่ปุ่นมันจะเย็นตลอดเลยนะถึงหน้าร้อนยังไงน้ำก็ยังเย็นนะผมทุกคนน้ำก๊อกน้ำธรรมดาก็เย็นนะ นี่ดูสวนผักของลุงเขาโอ้โหทุกคนดู โตวันโตคืนเลยนะผมทุกคน เนี่ยดูดิ โตวันโตคืนเลยสวยมากเลยเขาปลูกได้เนียนมากแบบว่าเป็นล็อกๆมากเลยเนี่ย เนี่ยทุกคนดูดิ คือคือว่าในชีวิตจริงๆผมก็อยากมีสวนผักอย่างนี้เลยนะอยากทำอย่างเงี้ยอยู่บ้านปลูกอะไรเล็กๆกินเองอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างงี้มากเลยนะผมอยาก อยากมากๆอยากทำอย่างเงี้ยผมทุกคนมันรู้สึกว่าสบายใจอ่ะ มันรู้สึกว่าเราไม่เรา สบายตื่นมาเก็บอะไรถอนดงถอนหญ้าอะไรเล่นๆสนุกสนุกมันก็ดี อย่างน้อยเราก็ต้องมีเงินนะทุกคนต้องมีเงินหน่อยเพื่อไว้จุนเจือ ครอบครัวเติมน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีเงินต้องทำงานเพื่อเก็บตังค์ก่อน <laughs> เพื่อจ่ายค่าไฟอะไรเงี้ยทุกคนใช่ปะล่ะ มันต้องมีเงินสักหน่อย นี่ทุกคนดู อ่าตรงนี้เขาได้ทำการเอารถไถมาไถเลยนะผมคนเมื่อวานผมก็ได้ทำการเดินออกมาดูนะเขาเอารถไถมาไถพรวนดินปรับหน้าดินอะไรใหม่หมดแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจะลงพืชผักอะไรอีกแล้วเนี่ย วันนั้นนะที่ผมถ่ายคลิปตอนที่ผมเดินตอนฝนตกช่วงเช้าอ่ะที่ผมถ่ายคลิปไปก็ทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะผมทุกคน ผมได้บอกแล้วว่าเขาถ่ายแล้วแต่เมื่อวานเขาได้ทำการมาถ่ายอีกรอบนึงอีกรอบนึงแล้วนะผมทุกคนดู เนี่ยดูดิเห็นปะเขามาถ่ายทำเป็นร่องอีกรอบนึงแล้วนะ ทุกคนดูต้นไม้ต้นนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ดู สีม่วง นี่ทุกคนดูสีม่วง ฝนตกใส่กล้อง ดูสิสีม่วงทุกคน เนี่ยต้นอะไรไม่รู้อ่ะ เอ้ยทุกคน ไม่ได้ออกไปถ่ายอะไรให้ทุกคนได้ดูเลยนะทุกคน ฝนตกนะครับผม ฝนตกญี่ปุ่นแบบว่า เขาบอกว่าฝนญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นเหมือนกฎนะอย่างที่ผมเคยบอกทุกคนไปหลายๆครั้งแล้วนะกับคลิปบางคลิปนะ ว่าญี่ปุ่นเป็นกฎเพราะว่าเขาบอกว่าประเทศเขาอ่ะ มันเหมือนว่ามันเป็นน้ำทะเลล้อมรอบนะผมทุกคนเวลาฝนตกอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นกฎนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมได้ยินเขาพูดมานะเขาบอกถ้าฝนตกอย่าเดินตากฝนนะพยายามใส่หมวกหรือว่า พยายามถือร่มอะไรอย่างนี้นะเขาบอกว่า เผื่อมันจะเป็นกฎนะผมทุกคน นี่ดูระเบียงเขาเป็นเป็นไม้นะครับผมทุกคนนี่ นี่ทุกคนดู พื้นดินของญี่ปุ่นอ่ะมันเป็นพื้นดินที่แบบว่าส้มชื่นไปด้วยน้ำมากเลยนะผมทุกคน เห็นป้าดูพื้นดินเขา ชุ่มชื่นไปด้วยน้ำ โอ้โห เนี่ยดูคลองเขาเล็กๆนิดๆเดียวนะ เล็กๆแต่ระบายน้ำได้ดีมากเลยนะทุกคน โอ้มีใบไม้เริ่มมาอุดตันแล้ว เอ้ยวันนั้นอ่ะผม ผมจะเห็นเหมือนว่าคนหมู่บ้านอ่ะเขามารวมตัวกันใช่ป่ะทุกคนแล้วมาช่วยกันทำความสะอาดทุกคน มาถอนหญ้าแล้วก็ตัดต้นไม้รอบข้างหมู่บ้านเลยนะเนี่ย รอบๆหมู่บ้านอย่างเงี้ยเขาเดินทำความสะอาดกันเห็นขับรถมาจอดตรงนี้เต็มกันหมดแล้วก็มาถางหญ้ากันนะผมทุกคนนี่ เนี่ยอย่างถางหญ้าทาง ทางไหนที่มันมีหญ้าเยอะๆเขาเห็นเขามาช่วยกันนะเขาจะขับรถมาช่วยกันอย่างเยอะเลยนะผมทุกคนหลายคนเลยเนี่ยยืนถางหญ้าตรงนี้กันแล้วก็เรียงกันไปเลยครับผมทุกคน เพราะว่าในบ้านเราจะมีลุง คนหนึ่งนะผมเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันเขาจะชื่อว่าลุงเหล่านะผมทุกคน บางทีแกก็จะมาถางหญ้าให้นะผมทุกคนนี่ถางหญ้าตรงนี้ให้หมดเลยนะลุงเหล่านะถางหญ้าให้เอาไปเผาให้ ทำความสะอาดอะไรให้ทุกอย่างเลยนะเพราะลุงเราแกใจดีมาก ลุงเหล่าแกใจดีมากครับผมทุกคน แต่ตอนนี้แกยังไม่มานะครับแกกลับบ้านแกนะนานๆแกจะมารอบหนึ่งบางทีแกก็จะเอาพวกปลาอะไรมาฝากพวกปลาทะเลด้วยทุกคนวันนั้น เอาปลาทะเลมาฝาก นะผมทุกคน นี่ทุกคนครับผมเนี่ยทางระบายน้ำนะครับผม วันนี้ไม่ได้ดูอะไรกันเลยมาดูฝนตกนะผมทุกคน ดูบรรยากาศฝนตกที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับตอนเช้าๆผมทุกคนเนี่ยดูเหล็ก เหล็กนี่อย่างหนาเลยนะทุกคน มันเหล็กหนาเลยนะเนี่ย เฮ้ยตรงนี้น้ำตันแล้วอ่ะ ทุกคนตรงนี้น้ำตันแล้วเนี่ยยังต้อง เขายังไม่ได้มาระบายน้ำออกหรือว่ามันตันเลยเนี่ยดิ อืม ทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลาไปแล้วนะผมทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนกินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยด้วยนะผมทุกคนตอนเช้าๆกินข้าวกันเยอะจะได้มีแรงกันนะครับผม แล้วก็ตั้งใจในการทำงานด้วยนะครับผมทุกคนสู้ๆนะครับผมทุกคนต่างคนก็ต่างมีหน้าที่กันไปนะผม มีหน้าที่มีภาระที่ต้องดูแลนะผมทุกคนทุกคน เราก็ต้องสู้เพื่อครอบครัวเพื่ออนาคตที่ดีเรานะครับผมทุกคน สู้ๆกันไปนะครับผมทุกคน ขอให้ทุกคน เป็นวันที่ทำงานที่ดีของทุกๆคนกันด้วยนะครับผมทุกคน สู้ๆครับ <laughs> คำพูดผมโคตรจะดีเลยทีเดียวเชียวครับผม <laughs> ฝนตกตอนหน้าแล้งแล้วครับผม ควันออกจากปากแล้วครับผมทุกคนลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย